ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันนี่ฮะทุกคนมีแผนที่ บรรยากาศสบายๆทุกคน ทุกคนนี่ The Space นะฮะ นี่จ้าเราออกมาจะเจอถนนบรรทัดทองตรงหน้าเลยทุกคนใครจะเลี้ยวเข้าไปในซอยพญานาคตรงนี้เลยหาซ้ายมือทุกคนจ๋าแต่ถ้าตรงไปก็เป็นบรรทัดทองแหล่งกินแหล่งเที่ยวสีสันยามค่ำคืนแต่ร้านค้าเปิดทั้งวันนี่ฮะ จะมีความเป็นคาเฟ่อยู่ด้วยนะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าไปเพชรบุรีได้ถนนนะฮะทุกคนประตูน้ำเลี้ยวขวาทุกคน เลี้ยวซ้ายก็ไปเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเขาเรียก อะไรอ่ะทุกคน อ๋อนี่ไง เราจำได้แล้ว อ๋อเออเนาะ จำได้แล้วทุกคนจ๋านี่ฮะบรรยากาศด้านหน้าทุกคนเดี๋ยวไปหาร้านข้าวหมูแดงกินดีกว่าทุกคนจ๋า นี่ฮะสวยๆร่มรื่นมาก ข้างหน้าเป็นซอยพญานาคนะจ๊ะที่มีรถเก๋งสีขาวออกมาเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นไปเจอกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สะพานหัวช้างทุกคน ดอกไม้สวยงามนะฮะ ชิวๆฮะสำหรับคลิปนี้ป่ะไปหาข้าวหมูแดงอยากกินข้าวหมูแดงเขาบอกว่าบรรทัดทองจะมีข้าวหมูแดงอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งค่ะทุกคนจ๋า นี่ฮะบรรยากาศร่มรื่นเช้าๆทุกคนเราถึงสเตเดียมวันตรงนี้จะเป็นสี่แยกเจริญผลถูกไหม นะฮะตรงนั้นวัดอะไรเห็นไหมฮะเห็นมีวัดไหมน่ะ วัดชัยมงคลอะไรตรงนี้ฮะนี่ฮะมีรถมาระวังทุกคนนี่เป็น ถนนทำเลทองบรรทัดทองทุกคนจ๋าธนาคารออมสินเนี่ยค่ะ จำง่ายๆตรงไปเรื่อยๆนะอยากกินหมูอันนี้ห่าหมูแดงทุกคน นะฮะ ชอบมากข้าวหมูแดงข้าวขาหมูอะไรเงี้ยฮะหันใครจะมากินแบบว่าอาหารที่แบบหลากหลายนะฮะนี่ฮะมีแม้แต่ข้าว ซอยก๋วยเตี๋ยว เนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูมีหมดนะฮะนี่ต้องระวังฮะรถมันจะออกมา ลูกชิ้นปลาน้ำเต้าหู้แต่ว่าตอนเช้าๆก็มีแล้วทุกคนจ้ะ นี่ฮะ โจ๊กเจิกมีหมดเลยถนนสายนี้สายบันเทิงบันเทิงลิ้นฮะทุกคนก็ไม่ไกลจาก The Space นี่สเตเดียมวันตรงไป นะฮะก็จะเป็น สวนหลวงจำได้ไหมสวนหลวงจุฬา สวนหลวงสแควร์นี่ฮะบรรทัดทองนะฮะบางร้านก็เปิดแล้วบางร้านก็ยังไม่เปิดแต่เรามาเจาะจงร้านเด็ดฮะ ข้าวหมูแดงรู้สึกจะมีข้าวมันไก่ด้วยนะมีซุปอร่อยทุกคนเจ้านี้ ต้องระวังค่ะนี่ฮะจุฬาซอย8ซอย10ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทุกคน ช่องนี้จะมันเหมือนจะโดนปิดกั้นอยู่บ้างนะฮะทุกคนแต่ว่าอีกช่องหนึ่งอะโอเค บางทีเราถ่ายอยู่มีเสียงดนตรีเข้าไปเขาก็บอกว่าละเมิดลิขสิทธิ์ทั้งที่เราก็ไม่ได้ละเมิดเนาะก็เลยมาปิดกั้นช่องของเราอะไรแต่เราก็สู้ต่อหาทำคลิปบอกต่อไปเรื่อยๆสิ่งดีๆร้านดีๆที่พักดีๆนี่ฮะ เราขึ้นฟุตบาท เหาะขึ้นฟุตบาททุกคน ทุกคนนี่น้ำเต้าหู้ร้านนี้อร่อยนะ นี่สารพัดสารเพเลยทุกคนจ๋าเขายังไม่ตื่นนอนกันเนี่ย บางร้านเขาจะเน้นเปิดช่วงหลังบ่ายหลัง6 โมงเย็นอะไรประมาณนี้ ซอย18นะฮะข้าวหมูแดงของเจ๊โส่ยดังมากซอย18กลางซอยทุกคนจุฬานะฮะจุฬา18เห็นไหมยังไม่เปิดกันเลย ทุกคนเจ๊โส่ยข้าวหมูแดงเลิศรสทุกคนนี่ค่ะ โอ้ยคนเต็มร้านแล้วหรอ อุตส่าห์มาช่วงที่แบบหลีกคนนะทุกคนนี่ค่ะ โอ้ยอยู่ตรงนี้เองทุกคน จุฬาซอย18กลางซอยเลยค่ะทุกคน ไปเข้าไป นี่อีกช่องหนึ่งนะฮะทุกคนอีกช่องหนึ่ง อ๋อ โอ้ยทุกคนดูสิน่าทานมาก